สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้ชุดตะกรุดหลวงปู่เจียมมาให้พี่ๆได้ชมกัน มีหลากหลายปีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกให้ดู อันนี้เป็นตะกรุดเปล่าปีสองสอง เส้นนี้น่าจะเป็นปีสามศูนย์ ปีสามศูนย์ครับเส้นนี้ ชุดสีดอกมีพระแก้วด้วยนะครับ ปีสามศูนย์ นี่ลายยันสวยเลยชุดสีดอก นี่พระแก้วปีสามศูนย์ อันนี้อะไรเป็นรุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับชุดนี้ รุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้าดอกใหญ่ด้วยครับดอกนี้ ข้างละเกือบสิบมิลนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบมิล แกะถุงให้ดูหน่อยนิดนึง โอ้โห โคตรสวยเหรียญรุ่นนี้ รุ้งๆเลยครับพี่ๆ รุ้งๆเลย ได้มาให้ชมกันชุดใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นปีอะไรนะ ปีปีสี่สองครับ นี่ใส่ถุงไว้แล้ว กัน เป็นปีสี่สอง เป็นพระแก้วด้วยครับ อันนี้ก็ชุดสี่ดอกนะครับพี่ๆ ชุดสี่ดอก อันนี้ก็ชุดอะไร อันนี้น่าจะเป็นตะกรุดปีสี่สี่ครับ เป็นตะกรุดปีสี่สี่ครับพี่ๆ นี่เหรียญปีสี่สี่ครับ อืม นี่เหรียญปีสี่สี่ครับ สวยงามครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ค่ายได้ได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมของหมี รังสรรค์นะครับ ทักไปได้นะครับ ผมมีแบ่งปันตลอด ตะกรุดหลวงปู่เจียม หลวงปู่หง ย่อยๆ ทักไปได้นะครับ มีแบ่งปันนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับพี่ๆ ถ้าจะเก็บปลายทางไม่ต้องทักไปนะครับ ผมมีของให้พี่ๆ ขอขอบคุณที่พี่อยู่ศรีสะเกษที่โทรไปเช่าตะกรุดสองสองของผม ขอขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนกัน ผมส่งให้พี่ท่านแล้วครับ ก็หลายท่านอยู่นะครับที่เช่ากับผมขอขอบคุณมากๆนะครับ พี่ๆ โอเคครับผม เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆมาผมจะพยายามลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ